มัทฉะแปลว่าอะไร
อ่าแปลว่าชาเขียว
อันนั้นอันนั้นมัทฉะ
เฮ้ย เฮ้ย โมนา
อันนี้อันนี้มันชื่ออะไรเนี่ย
อะไรโมนาสักอย่าง
โมนาคโมนาค โมนาค <laughs> สะกดด้วยนอนหนูสระอาคอควายเหรอ
โมนา
อืมอย่าต้องเล็งไฟฟ้ารอไฟฟ้ามันก่อน
เดี๋ยวความไม่แรง
เฮ้ย cooldown <laughs> ชาร์จเต็มที่เลยเลเซอร์ cooldown
ถ้าถ้าเลเซอร์พร้อมบอก
พร้อมในอีกสี่สิบวินาที แหมเฮ้ยอืมไฟฟ้า ไฟฟ้าแดงเป็นไฟฟ้าที่เข้มข้นกว่าไฟฟ้าสีน้ำเงินนะเนี่ย เข้มข้นเหรอวะไฟฟ้าที่เขาเรียกเข้มข้นเหรอไม่ใช่คำว่ารุนแรงเหรอวะ
ก็เป็นไฟแดงสิมันไม่ใช่ไฟฟ้า
<laughs> เอ๊ะใช้ศัพท์ประหลาดประหลาดนะกู ไฟฟ้านี่ไม่ได้รุนแรงเหรอเข้มข้นความหนาแน่น มันไม่ใช่ความหนาแน่นในอากาศครับ อนุภาค นี่กูเรียนวิทยาศาสตร์มากเกินไปหรือเปล่า
อืม
ระวังอันนี้ ท่าของมันนี่อันตรายสำหรับ
โอ้ยมันกว้าง
เวลาโดดขึ้นไปเราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยมีพีคแล้ว
คือไม่คือไม่ควรอยู่กับที่เอาง่ายๆถ้าอยู่กับที่ก็มีการโจมตีจากพื้นใต้พื้นดินเนี่ยใต้พื้นดินโอ้ดินไม้ โอ้
เฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยโหมีไล่ต่อด้วย
เลสพร้อม เลสพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอใช้ก่อน เกียร์สามเฮ้ยไฟฟ้าเกียร์สี่ เกียร์ห้าพร้อมครับลงได้เลย
ครับ
นั่นระวังด้วย
โอ้โหมันโหดมากเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องเรียกร่างแย่ออกมาทำไม
เฮ้ยไฟฟ้า
อืม ร่างแยกร่างแยกมันก็ความสามารถพอเลยแค่
เฮ้ยนี่มัน
ไม่ถึก
แลกย่างเอ้ย
ร่างแยก เฮ้ยโอ้โหนี่มันสปินสปินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โหย สนใจเราหน่อยก็ได้ป่ะ
จริงๆบอสนี่ก็ถือว่าแบบตัวเด็ดเลยนะเนี่ยตัวโหดของ Ship Graveyard เลยนะฮะ
ใช่
ลอง
มันคือปลามุกนี่
อืมชาร์จ buff ไม่สำเร็จ
ปลามุกว่า
สำเร็จก็แปลกแล้วโดนแช่แข็งน่ายังจะมี aftershock ดูดิดูมันทำดิระวังพื้นนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดโดน เอ่อเป็นการร้องเพลงของโมนาเข้าไปนะฮะสังเกตที่พื้นมันจะมีจุดน้ำเงินน้ำเงินอันนั้นจะเป็นการโจมตีจาก
โอ้ตาย
ใต้ทะเลนะครับ
อ้าวลืมแปลงร่าง
แปลงได้เลย ห้าเจ็ดยังแพงทัน ห้าเจ็ดแปลงทันแปลงเลย
แปลงแล้ว
โอ้ยเต็มที่อ่ะ
ตามแปลงปะ
แปลงไปแล้วตอนก่อนหน้านี้
แปลงแล้ว มา
เอาอีกแล้วมันจะไล่อะไรยักหนาเนี่ยฮะ
อุ้ย นี้ไม่ต้องบินหลบกันละ
อุ้ยหลบ ไม่เอาหิวเนาะ โอ้
เฮ้ย เฮ้ยไม่เกรงใจ Dark Knight กันเลย
แหละหลับ Dark Knight ก็ Dark Knight เหอะหลับแล้วเนี่ย
เออ ไม่เกรงใจกันเลยอะ
แป๊บหนึ่งเอากด
แทงคุมไหมเนี่ย
รีบกดทำไมวะ <laughs> แปลงร่างได้แล้ว <laughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ อ้าวโอเคศพช่วยชีวิตอืมขอบคุณครับ ใช้ศพเป็นโล่เหรอเมื่อกี้ <laughs> ไฟฟ้าติด โอ้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย กาไฟฟ้าเอ้ยเอ้ยแดดหนี
ดอท
บึ้ม ยางยังไม่ตายยางเราต้องปิดด้วยไฟนะฮะ อือหือแลกกันไป
ยากไหม
แปลงร่างคุมไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงนาทีสลบไปแล้ว ดึ๊บเดี๋ยวดึ๊บ
อืมขาวขาวจั๊วแหละ
โอเคจะมีของดีโผล่มาบ้างไหมเนาะอุตส่าห์ลุยมันตั้งขนาดนี้ยังไม่ได้เก็บกล่องสักกล่องเลย เออแต่เดินทางมานี่ยังไม่เจอกล่องเลยนะ
โหดู กล่องนี่เรียงกันเป็นเส้นเลยอ่ะ
<laughs> ถอยเรียงไปเลย โอ้โห โอเคไว้เจอกันบอส H นะครับ